สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระร่วงนะครับวัดพระสิงห์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ นะครับ พิมพ์นี้เนี่ยเขาว่าเป็นพิมพ์รางใหญ่หลังลากนะครับ นะครับ วัตถุมงคลวัตถุประสงค์การสร้างก็คือหาเงินสร้างพระบรม อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรนะฮะ นะ นะผ่านไปตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์นี้ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง ห้าสิบ ห้าสิบหก ปีนะครับ นะมีเกจิชื่อดังในยุคนั้นปลุกเสกมากมายนะครับ องค์แรกก็พ่อท่านคล้าย นะครับวัดจันดีหรือพ่อคล้ายวัดสวนขันนั่นเองนะครับองค์เดียวกันนะนะ แต่ท่านอยู่วัดสลับไปสลับมาประมาณนั้นนะนะถ้าที่ผมจำฟังจากประวัติ นะครับเหมือนพระเกจิหลายๆรูปเหมือนหลวงปู่หลิวเหมือนหลวงปู่แพ้วอะไรเงี้ยนะครับท่านก็ไปจำพรรษาวัดต่างวัดไปเรื่อยแล้วแต่ ลูกศิษย์นะนะบางทีท่านก็ไปเพื่อสร้างวัดนะครับอะไรเงี้ยมันรายละเอียดมันมีอยู่ แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นะหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็เป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะ สมเด็จพระเทพเราเคยถามท่านว่าพระพุทธเวสมีอยู่จริงไหมท่านก็เขียนยันนะที่มือนะครับแล้วก็ท่านก็เสกให้ติดบนเพดาน จบเลยนะไม่ต้องตอบอะไรมากมาย นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยมีราคาแพงมากนะครับปัจจุบันอาจจะแบบตรงๆท่านห้อยไม่ไหวนะเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับฉะนั้นก็ต้องหาพระเกศวัตถุมงคลที่สวยๆ ท่านได้เสกไว้นะครับเอาไว้ห้อยบูชาก็โอเค องค์ถัดมาก็เป็นหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตรนะครับ หลวงพ่ออั้นวัดพระยาติการามหลวงพ่ออั้นก็เป็นศิษย์หลวงพ่อกันนะที่สายลูกกันวัดพระยาติการามแล้วก็มีหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อนอก็เป็นเกจิองค์หนึ่งที่เสกในพิธี นะครับจตุรมิตรพรชัยของ นะครับวัดรัตนชัยวัดจีนนะฮะ ปรากฏว่าหลวงพ่อกวยบอกมี นะครับ มีตัวนะออกจากปากท่านเพียบเลยนะเรื่องของมหาอุดนะมหาอุดแล้วก็มี นะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ธิราช นะหลวงพ่อเทียมก็มานะครับหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกนธนูอาจารย์นำชินวโรวัดดอนสลานะครับสายเขาอ้อนะคงกระพันนะ มีอาจารย์ทิมวัดช้างให้ก็มาเสกให้นะครับครูบาวังวัดบ้านเด่น นะครับครูบาวังก็ดังเรื่องของม้าเสพงานนะครับ หลวงพ่อเมืองวัดท่าแหนนะเป็นที่กล่าวขวัญอยู่ตลอดนะ คนขังข้างวิชาท่านก็กล่าวไว้นะครับ คนไตรภพนาคสมบูรณ์นะนะแล้วก็มีหลวงพ่อเตียนวัดเขารูปช้าง ศิษย์หลวงพ่อทบนะครับ มีหลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนือ ในตัวทีเป็นศิษย์หลวงพ่อเงินนะ <coughs> สามีกระทำกับหลวงพ่อทบ รุ่นเดียวกับหลวงพ่อทบจะเป็นศิษย์หลวงพ่อเงินวัดไอ้วัดไอ้ บางคลาน นะครับ แล้วก็มีเสกใหญ่เยอะแยะมากมายนะ ฉะนั้นน่าใช้นะครับหายากนะครับผม ดูความเก่าข้างหลังเขาเรียกหลังลากมันจะเป็นลากอย่างนี้ ครับแล้วก็รางใหญ่มันจะมีรางใหญ่รางเล็กนะ สวยนะครับใครนิยมสายพระร่วง นะพระร่วงก็เป็น นะเป็นพระฉายาของกษัตริย์สมัยสุโขทัยนะครับ นะครับสมัยนั้นก็เลยนิยมสร้างพระพุทธรูปปางประทานพรแล้วก็ ตั้งชื่อว่าพระร่วง นะครับพระร่วงนะครับ เป็นชื่อรวมๆนะของกษัตริย์สมัยกรุง สุโขทัยแต่พระพิมพ์นี้เราก็ นิยมสร้างถัดกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นสมัย กรุงศรีอยุธยาหรือมาสมัยรัตนโกสินทร์เราเนี่ยนะครับเพราะว่า พระปรางนี้เท่าที่ประสบการณ์กันส่วนใหญ่ก็คงกระพันชาตรีดีแล้วก็ นะเรื่องของให้พรให้โชคให้ลาภ นะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ